สวัสดีค่ะ วันนี้ ก่อนจะไปออกนอกบ้าน เอา เลาะบ้านก่อนเนาะทุกคน สาวกเห็ดเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ช่วงนี้ฝนดี อ่า งอกตลอดตลอด จัดไปค่ะ ขายาวเฟื้อยเลยทุกคน ขาอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลยค่ะ เอาไปนึ่งหรือเอาไป ทำน้ำพริกเห็ดก็ได้นะ ถ้าเราเบื่อแบบแกงอะไรเงี้ยค่ะ เลิศเลย โอเคมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าป่านะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ เพิ่งผุดเหมือนกันนะคะ นี่ เป็นไง ขาวอวบจั๊วเลยทุกคน ว้าว แบบนี้กำลังกรอบเลยค่ะ จัดไป สวยงามค่ะ ไปต่อจ้ะ ทุกคน กำลังกระดุเลย เป็นยังไงท่าไหนดูสิ นี่ กรอบกรอบ โอเค ได้อยู่อ่อนๆค่ะ สวยงาม ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า ทุกคนตอนนี้เข้ามาในป่า ลึกหน่อย แต่ฝนมันตกนะคะ ก็โดนแทะ เขาบานแล้วก็โดนแทะกัน นี่ เยอะไปหมดเลยทุกคน นู่น นู่นก็ใช่นะคะ นู่นก็ใช่ แต่ว่ามันเปียกฝนนะ มันแฉะไปหมดเลยทุกคน ลองดูดอกเล็กๆดอกนี้ดิ ดอกขนาดดอกเล็กขนาดนี้ยังโดนแทะเลย อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ยังไม่เอานะคะ เดี๋ยวดูดอกนี้ดิ ดอกนี้ก็แบบแฉะนะคะ โอเค เขาแบบเปียกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ ป่านี้ยังไม่เคยเข้านะคะ เป็นป่าใกล้ๆบ้านเนี่ย ทุกคนดู เนี่ย เล็กๆๆๆได้อยู่ อืม เดี๋ยวลองดู ขายาวเฟื้อยเลยนะทุกคน กรอบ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  ขาลายนะคะ อันนี้ก็ น่าจะได้นะ โอเค ตัด จัดไปค่ะ ตรงนู้นก็ใช่ทุกคน โน่น ไปดู ไหวไหม บานแล้วอะค่ะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ บานแล้วปล่อยผ่าน ป่าจะรกๆหน่อยนะคะ เขายังไม่ค่อยมาตัดอะไรเลย เจอดอกเห็ดผึ้งดอกนึง อืด อวบๆเพิ่งงอกแน่เลย ทุกคนดู ใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัด อืม ตัดได้เลย อันนี้กรอบๆพอได้ใหม่ๆนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวไปต่อ ยังไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยทุกคน ค่อนข้างรกหน่อย เดี๋ยวเดินไปทางนี้แล้วกัน นี่ก็เจอทุกคน ผุดเยอะมาก ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ น่าจะกรุบๆ ทุกคนดู มีมดเต็มไปหมดเลย อันนี้เอาไหม โอเค น่าจะพอไหวนะ มดเขาเดินเพราะว่าน่าจะแบบช่วงนี้เป็นช่วงฝนเนาะ ก็เดินหาที่หลบฝนกัน ไปเรื่อยๆ อืม อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่แน่ใจ ไม่เอาดีกว่า ไปเรื่อยๆ เขาผูก เอ่อ เครื่องหมายต้นไม้เอาไว้ น่าจะเป็นต้นที่ต้องตัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มาร์กหลายต้นเลยแสดงว่าเป็นต้นที่ต้องตัดนะคะ ป่ายังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ รกๆหน่อย ทุกคนดู เดินมาเรื่อยๆก็เจอขายาวมาก ขายาว ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดาย ปึ๊บ ขายาวมากนะคะ นู่นๆๆทุกคนดู ขายาวมาก อืม มีแฝดด้วย อึ๊บ พอได้นะคะ ได้อยู่ อันนี้อีก อึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปตัดขากัน ไม่ต้องรอให้นั่นแล้ว นี่ ผุดมาแล้ว โอ้ เสียดาย หลุดละ ไม่เป็นไร เอาไปทั้งนี้แหละ จัดไป จัดไป ดอกนี้เพิ่งผุดมั้ง อืด อืม อ้วน อ้วน อวบอ้วน สุดยอด ผึ้งงอกนี่แหละกรอบที่สุดละ บางคนเขาเอาไปทำราดหน้านะทุกคน กรอบๆหวานๆเงี้ยนะ ใส่ราดหน้าก็อร่อย อ้าวน้องทาก ออกไปเร็วออกไป ออกไป อย่าเพิ่งกิน โอเค ไปต่อจ้า ตอนนี้เราอยู่อีกป่าหนึ่งนะคะทุกคน ดีอยู่ ไปต่อค่ะ นี่ ป่านี้ เขียวชอุ่มเลยโดนฝนนะคะ นี่ก็เริ่มบานกันไปซะส่วนใหญ่แล้วนะทุกคน นี่ แอบอยู่ตรงนี้ อ่า เป็นไง คือ ขาอวบ ขาอวบ โอ้ย รุ้นรุ้นนะคะ รุ้นวันนี้จะได้เยอะไหม ให้ไปต้มเก็บไว้นะคะ อืม ตรงนี้ก็มีทุกคน แต่ว่าเริ่มบานแล้ว ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเดินไปต่อเรื่อยๆค่ะ ลุ้นเผื่อจะเจอเห็ดเหลืองนะวันนี้ ขอให้เจอนะ คนดูกลุ่มนี้ โอ้โห บานหมดแล้วนะคะ นี่ โอ้ เน่าแล้วทุกคน เขาโดนฝนไงเมื่อคืน อ่า นี่น่าจะพอได้ น่าจะพอได้ พอได้อยู่ มีหนอนอยู่ข้างใน โอ้ กินสลึกเลยทุกคน <laughs> ได้แต่หัว จัดไป โอ้โห เราไม่ได้มาป่านี้เป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคน อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ เขาน่าจะบานกันเป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะ อืม นี่ก็เริ่มผุดกันเยอะเลยอะ แล้วโดนฝนด้วย ต้นไหนแข็งแรงก็รอด อืม ต้นนี้น่าจะรอด เออ ขายาวเฟ้ยเลยทุกคน โอ้โห แต่เขาโดนแทะไปบ้างอะ อืม ไม่เป็นไร เอาที่ได้ กบไปคืน โอเค นี่ก็โอเคอยู่ดอกนะ ไป ไปต่อ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ป่านี้ทุกคน ดอกนี้ก็ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไหวไหม อืม แข็งแรงอยู่ทุกคน ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ แข็งแรงอยู่ค่ะ ป่านี้ป่าใหญ่นะทุกคนดูนู่นนู่นนู่น ดูกลุ่มนี้ บานแล้ว เสียดายมากเลยอ่ะ อืม อ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้เพิ่งงอก โห เพิ่งงอกอืม โอเคอยู่ค่ะอ่อนๆดูนี่ อันนี้ก็บานแล้ว โอเคไม่เป็นไรค่ะไปต่อไปต่อ เอ๋จะเอ๋ ทากก็เยอะ รอกิน ได้อยู่ อึ๊บ ไปต่อไปต่อ ป่านี้ก็งอกหลายรอบแล้วนะคะรอบที่แล้วก็มาแล้ว ดอกนี้น่าจะพอได้ อืด โอเคอยู่อะทุกคน อวบๆหน่อย มีทากเยอะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคนดูนี่ มาช้าไปหน่อย สามดอกใหญ่ๆโอ้เสียดาย บานแล้ว โอ้ นี่ยังพอได้ทุกคน สามดอก จัดไป โอ้แต่แก่ไปแล้วอ่ะไม่เอาดีกว่า เอาอ่อนๆอันนี้พอได้ นี่พอได้ค่ะทุกคน แต่อันนี้ไม่เอา ดูตรงนี้ บานแล้ว บานซะส่วนใหญ่เลยทุกคน โอ้ เขาบานเยอะมากเพราะว่าฝนมันตกแล้วเรามาช้านะคะ ป่ามันเยอะทุกคน ไม่รู้จะไปป่าไหนดี ฝั่งนู้นก็มีนะคะนู้นฝั่งนู้นอะ โอ้ แต่ยังไม่เห็นเห็ด เอ่อ อันนี้เลยนะคะ ยังไม่เห็นเห็ด มันปูเลย ไม่รู้เขางอกตรงไหนมั่ง โอเค เดินไปเรื่อยๆก่อน คนดูนี่ เยอะมาก แต่บานแล้ว ทุกคนดู โอ้ บานหมดแล้ว โอ้โห ถ้ามาทันนะ ดูดอกนี้ ใหญ่กว่า ใหญ่พอๆกับฝ่ามือเลย โห อวบมาก นู่นก็บานแล้ว เยอะมาก ทุกคนป่านี้ โอ้โห เดินมาหน่อย อืม ดูนี่ โอ้ เยอะมาก นู่น ทั้งแถบเลยทุกคน โอ้ คลั่งมาก นี่ ดู ดู พี่ท่ากำลังแย่ง เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูนะ ฮะ อวบมาก ดูขาก่อน ดูขาซะก่อน ดูขาซะก่อน ดูทุกคน อวบขาวมาก จัดไปค่ะ นี่ ดูต้นนี้แต่บานแล้วไม่เอานะ เอาอันนี้ อันเล็กๆ จัดไป ดูดอกนี้ทุกคน ดอกนี้น่ารักจังเลย เล็กๆอ่ะ เออ อืม ดู น่ารัก ดูนี่ คู่นี้ทุกคน ดูคู่นี้ โอ้โห อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ จัดไป โอ้ กล้องล้ม ขออภัยค่ะ ขออภัย อืม จัดไป อืม ขายาวขาวจั๊วะ เลิศค่ะเลิศวันนี้เลิศ ดูนี่กำลังกระดุเลยอย่างเงี้ย อ่อนๆอ่ะทุกคน เขาแบบจะได้กำลังหวาน มันเพลินจริงๆนะทุกคน พูดคนเดียวในป่าก็ยอมละอะ <laughs> ทุกคนจะได้แบบ สัมผัสกับธรรมชาติของฟินแลนด์นะคะ เห็ดเขาเยอะ ป่าสมบูรณ์อ่ะไปต่อทุกคน นี่ดูดอกนี้โดนกินไปแล้วไม่เอา เอาดอกนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะใช้เอ่อโกโปรถ่ายนะคะวันนี้ มันก็เลยไม่เห็นหน้าจอ อืม เป็นง่าย ไปต่อไปต่อ ไปต่อค่ะ ทุกคนดูดอกนี้ ทำไมบานสวยจังเลยอ่ะ โห มาช้า คนดูความสวยของเขา สวยจริงๆนะคะ นี่ด้วยดอกนี้ก็สวย บานสวยมาก แล้วดูกลุ่มนี้ทุกคน กี่ดอกคะเนี่ย โอ้ บานไปหมดแล้ว เอามาได้ดอกนี้อ่ะ ดอกนี้ก็เอาแมงมุม แค่นี้ก็โอแล้ว อยากได้เห็ดเหลืองนะคะยังไม่ปะสักดอกเลยนะคะ ไม่เป็นไร ผึ้งหวานไปก่อนเดี๋ยวบานทิ้ง ไงสวยงาม ไปต่อค่ะ ทุกคนดูดอกนี้อืด อ้าหัก ทาก โอเค หักหน่อย โอเคเลยค่ะ ดอกนี้สวย ไปต่อ ทุกคนดูดอกนี้โอ้โห ดูดูขา ความใหญ่ของขานาง โอ้โห มาช้าไม่เป็นไร ดูดอกนี้ ใหญ่โตมโหฬารแท้ โอ้ นางไอ้นี่แล้วนะคะ เก็บไว้นี่แหละ ใช้งานไม่ได้แล้ว ใหญ่โตมโหฬาร ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็ไอ้ ไอ้นี่ไปหมดแล้ว นี่พอได้ไหมลองดูก่อนนะคะ อ่าได้อยู่ค่ะทุกคน ดอกนี้ได้อยู่ ก็โอ้ทากเต็มเลย ตัดขาลึกๆหน่อย ได้อยู่ เขี่ยทากทิ้งก่อน โอเคค่ะ ใหญ่อยู่ จัดไป โหดูทุกคน เห็ดพิษกับเห็ดกิน <laughs> ปะปนกันมั่วไปหมดเลยนะคะ อืม ต้องระมัดระวัง อยากได้เห็ดเหลือง ยังไม่เห็นเห็ดเหลืองเลยค่ะ โอ้ นี่สองดอกทุกคน โอ้โห ทางโน้น ทางโน้น ไกลๆ เอานี่ก่อน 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 นี่ด้วย อู้เสียงกรอบกรอบเลยทุกคน เสียงความกรอบกรอบกรอบ อืม เป็นยังไง จัดไป อึ๊บ ไปค่ะ เต็มถังค่อยกลับบ้านทุกคน นี่ สามดอก เอาดอกที่มันพอได้ก่อนแล้วกัน เอาดอกนี้ก่อน ยังพอได้ อันนี้ก็ได้ ลองไป ดอกนี้คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว ปล่อยผ่าน ดอกนี้ก็บานแล้ว มาทางนี้ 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 ทางนี้ได้จ้า ขายาวอยู่ อืม ได้จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เพลินจริง อันนี้ก็พอได้อยู่นะ แย่งชิงกันกับทาก <laughs> โอ้ โดนไปเยอะเลยค่ะ ปล่อยไว้ดีกว่าเนาะ ปล่อยไว้ โอ้ เยอะจริงๆทุกคนป่านี้ แต่เรามาช้าไปอ่ะ นี่ก็โดนกินไปแล้ว ปล่อยนะคะ ปล่อย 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 อันนี้เพิ่งออกมาใหม่ แต่เราก็ไม่ทันน้องทากอยู่ดี คนดูขาลายต้นนี้ ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะแก่แล้ว เก็บไว้เลยนะคะ ไม่เก็บ ไปต่อ ไม่ได้ จัดไป นี่ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนเกือบเต็มถังนะคะ เดี๋ยวไปต้มไว้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ